สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับผม วันนี้จะเข้ามาขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจและติดตามคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นมานะครับ ช่วงประมาณปี 2 เดือนกว่าเพิ่งได้แค่ 1,000 ซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมก็จะพัฒนาต่อไปนะครับ ไม่หยุดยั้ง ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีคนดูนี่แหละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ในวันนี้นะครับ นี่ ดู เดี๋ยวให้ดู พอดีจะทานข้าวเย็นครับ ทานข้าวเย็นกันยังเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แกงส้ม หมอ แกงส้มใส่ถั่วฝักยาว รู้สึกดีใจนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็นอน เมื่อคืนก็เผลอหลับไปก็อยู่ที่ประมาณ 998 คน รอแล้วรอเล่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงยังไม่ขึ้น ที่ไหนได้สงสัยเพื่อนๆหลับนะครับ สวัสดีครับ มีสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ที่เข้ามานะครับ พอดีผมไม่เห็นนะครับว่าเป็นใคร เพราะมันกล้องมันยังไม่รองรับนะครับ มันจะบอกว่าไม่มีประวัติการแชท ผมก็ยังงงอยู่ แต่มีคนดูอยู่สองคน สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ อันนี้ผมสตรีมมิ่งผ่าน CameraFi โอ้ครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ เห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว คุณหนึ่งเขียนเพลง นักแต่งเพลงอิสระนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เพิ่งเป็นก้าวเล็กๆครับพี่ เป็นไงเนาะ อากาศอยู่ที่บ้านเป็นไงครับ อยู่ที่ไหนเนาะ คุณหนึ่งเขียนเพลง นักแต่งเพลงอิสระนะครับ ขอบคุณนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ ฟ้าอากาศก็ยังปกติดีนะครับผม กินข้าวแลงกัน ผมจะกินแต่หัววันนะครับเพราะจะไม่ค่อยกินตอนดึกๆเพราะเดี๋ยวมันจะอ้วน นี่นะครับ นี่ร้อนๆ ปลาครับ ปลาช่อนปลาช่อน แกงส้มปลาช่อนนะครับ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยกินปลาครับ นี่ครับแซ่บๆพี่สาวเป็นคนทำให้ อ๋ออยู่ปทุมนะครับโอ้อยู่ปทุมเป็นยังไงครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ บ้านเราเกิดโรคระบาด ซึ่งจริงๆผมว่ามัน ไม่ใช่โรคระบาดหรอกพี่ จริงมันก็เป็นโรคเหมือนโรคหวัดธรรมดาแต่ว่ามันคน เพิ่งมาเจอแล้วเขาตื่นตระหนกกันเฉยๆ เพราะว่า จริงๆตัวผมก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ ผมก็เข้าออกตึกที่มีคนไข้บ่อยอยู่นะ ก็ไม่เห็นเป็นไรผมอยู่มาเกือบเดือนแล้ว ก็ปกตินะครับ แค่เราป้องกันตัวเอง ไม่ให้ไปติดเชื้อเฉย แล้วก็ระวัง รักษาความสะอาดล้างมือสักหน่อย
ร่างกายของมนุษย์หมูสัตว์ที่มัน มีอาหารกินได้ มันต้านทานไงไม่ได้ครับ
ไม่ทราบว่าอยู่ที่ปทุมนี่
ร่างกายมนุษย์หมูสัตว์ซึ่ง
อยู่ที่ปทุม
แล้ว
เขาปิดจังหวัดนี่ครับปิดเมืองนี่
ชั่วโมงอาจจะก็ตายครับ
ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยได้ดูข่าวสารบ้านเมืองเท่าไหร่
ในสิ่งแวดล้อมพูดตรงๆนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไม่เคยมีใครไปเพาะเชื้อได้จากสิ่งแวดล้อมเลย แต่ว่าที่บอกเอ๊ะอยู่ว่าอยู่ได้6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงไอ้นั่นคือการทดลองนะ เขาทดลองว่าถ้าเอาเชื้อไปป้ายบนโต๊ะอยู่ได้นานเท่าไหร่เอาเชื้อไปป้ายบนกระดาษอยู่ได้นานเท่าไหร่คือทดลอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมนอ พอได้อยู่มั้ง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ๆเรากินอาหารเราเนี่ยเราไปป้ายไปเพาะเชื้อบนที่มีไหมแต่มันไม่เคยมีใครทดลองไป
จะย้อนแสงไม่เอา ทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปตักข้าว
เพาะเชื้ออยู่ตามสิ่งแวดล้อมทั่วไปไม่เคยมีใครทำเลย
คุณหนึ่งเขียนเพลงแต่งเพลงไว้หรือยังนอ
เพราะฉะนั้นเราจะไปแปลผลจากห้องทดลองมาบอกโอ้เชื้ออยู่ทั่วไป
อ๋อปิดเคอร์ฟิว
อันนี้
แต่งเพลงสักเพลงหรือยังครับเดี๋ยวว่างๆผมจะแวะเข้าไป ชมผลงานเพลงของพี่นะครับคุณหนึ่งนะครับคนเขียนเพลงนะครับ ถ้าคนเขียนเพลงนี่จะออกแนวเพื่อชีวิตหรือเปล่า
ป้ายเชื้อลงไป
ผมก็เพื่อชีวิตเหมือนกันครับ
แต่ในความจริงเนี่ยมันไม่เคยมีใครไปเพาะ
ชีวิตใครชีวิตมัน
ทั่วไปที่ไม่มีใครเอาเชื้อไปป้ายแล้วถ้าเราไม่เอาเชื้อไปป้ายบนโต๊ะนะ
<laughs> แซวเล่นนะครับ
ไอ้เพาะเชื้อทั้งหลายเนี่ย มันไม่เคยมีใครพบว่ามีเชื้อนะ
อ๋อ ไอ้อย่างอุโมงค์ฆ่าเชื้ออย่างนี้ก็ไม่จำเป็นด้วยเหรอฮะ
ก็อุโมงค์นี่มันพ่นยาทุกแมตช์
เนี่ยฮะเดินผ่านแบบ
มันก็พ่นมาตามผิวหนังคนพ่นมาตามเสื้อผ้าซึ่งจริงๆตรงนี้ไม่ใช่แหล่งที่เชื้ออยู่นะเชื้ออยู่ใน ทางเดินหายใจ
เราอาจจะไปเดินสวนกับคนที่เขาป่วยแล้วเขาไอมาแล้วมันมาปลิวใส่เสื้อเราเราเข้าอุโมงค์มันก็ลามไปอย่างนี้ได้ไหม
นะ ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวตัวเองไม่เกี่ยวอะไรกับ
หลายเพลงครับรอทำดนตรีอยู่หนึ่งเพลง
นะคือเราลองนึกภาพว่า
มีคนนำไปทำอ๋อครับผมโอ้ยินดีด้วยนะครับยังไงทำเสร็จยังไงอย่าลืมอัพ
เราเดินไปเนี่ยมีคนไอใส่เรา คุณว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะ มันเกิดทุกชั่วโมงไหม
มาแล้วทักมาหาผมหน่อยนะครับ
หรือเกิดทุกวันไหม
จะได้เข้าไปฟังด้วย
จริงๆ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
อย่างเช่นคนคนหนึ่งเนี่ยนะก็จะมีคนไอปุ๊บรถเสื้อผ้า
เย็นๆนี้ได้อะไรทานเนาะ
มันจะมีแค่จุดนั้นไหม
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ผมอาจจะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ
ถามว่าคุณมีไหมที่คนเดินมาแล้วไอรถคุณ
เพราะว่าผมใช้สตรีมมิ่งตามทางผ่านทางแอปพลิเคชันไหน CameraFi
คือเดี๋ยว นี้มันจะยาก แล้ว
ก็น่าจะ
นะครับ
ครับเพราะผมบอกแล้วกันไม่ได้ยาก
เพราะผมผ่านอยู่แต่ว่า
มันเป็นคำตอบ
มันยังไม่ให้ไลฟ์ในมือถือนะครับ
แต่เอาละครับก็เข้าใจ
ผมก็เลยงง
ในข้อมูลที่คุณหมออธิบายแล้วนะแต่ว่า
ไม่รู้เป็นไร ชุมชนก็ไม่ได้เปิด
อีกด้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเอ๊ะบางช่วงที่มีการแถลงออกมาเนี่ย อาจจะไปบั่นทอนกำลังใจคนที่เขาฉีดมาทั้งเดือนแล้วเนี่ย
ก็ต้องเรียนตรงๆว่าผมขออนุญาตไม่
ทานข้าวด้วยกันนะครับนี่ยามเย็นนี่
เราไม่ใช่ความเห็นของเรา
อันนี้ผัดดอกกระหล่ำ
เราจะไม่ไปแก้วเรื่อง
แม่
SKG ยังคงหน้าที่เดิมนะ
ดอกบรอกโคลีครับ
สับซอยหั่นปั่นผสมอเนกประสงค์ในเครื่องเดียวตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมาคุณผู้ชมต้องขอบคุณจริงๆเนาะ
ช่วงนี้เพื่อนๆต้อง
SKG กับเครื่องปั่น
หมั่นดูแลสุขภาพนะครับ
SKG โดยต
เหตุที่คลังมั่นใจว่าผู้ที่ควรจะได้รับเงิน 5,000 บาทไม่เกิน 8 ล้านรายเพราะว่าพิจารณาจากกลุ่มสาขาอาชีพรับจ้างลูกจ้างชั่วคราวกิจการส่วนตัวค้าขาย 3 ล้านรายและก็มีอาชีพอิสระที่
คุณหนึ่งได้ลงทะเบียนกับเขาไหมครับ ลงทะเบียน 5,000 นะ
อยู่ในประกันสังคมมาตรา 39 ถึง 40 อีก 5 ล้านรายครับอยู่ในข่ายของการรับเงินเดือนจึงไม่ได้เป็นประชากรทั้งประเทศกว่า 66 ล้านคน จะมีผู้ได้รับผลกระทบ 24.5 ล้านคนจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ นะครับนี่ก็จะได้เห็นว่าเอ้ยทำไมการเยียวยาเนี่ยช่วยได้แค่
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับคุณหนึ่งเสียงเพลงครับขอบคุณมากที่แวะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ไม่กี่ล้านรายทั้งที่คนได้รับผลกระทบในมาตรการนี้ จากโควิดครั้งนี้
เพราะว่าแวะทักทายใหม่นะครับผม
แบบเฉียวๆเนี่ยเยอะมาก แล้วข้อดีของการอุดหนุนไปยังคนที่ทั้งได้รับผลกระทบแบบเต็มร้อยและคนผลกระทบแบบเฉียวๆก็ให้กันไปสิครับคนที่ได้ผลกระทบเต็มร้อยให้
อยู่ละเอียดช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับ แต่ตกตอนดึกๆ
5,000 สมมติคนที่ได้เฉียวๆคุณให้ 2,000 มันจะตายไหมมันจะตายไหมให้เขา 1,000 2,000 ต่อเดือนเนี่ย เพื่อเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันไม่ทำให้ท่านตายหรอกนะฮะ เราตัดสินใจเรื่องนี้นะฮะ
เพื่อนๆคนไหนเข้ามาทักทายกันได้นะครับ
เอาละในช่วงหน้ามาคุยกันความเหลื่อมล้ำของการออกมาตรการในภาครัฐชุดนี้คนเฉียวๆแทนที่จะได้ย้อมใจกันบ้างไม่มีอะไรเลยนะครับถามคำเดียวระหว่างคุณให้เงินกับคนที่เขาได้รับผลกระทบแบบ
กินข้าวกันครับผม
แบบเฉียวๆอ่ะแบบที่มันไม่ได้อย่างต่ำ 5,000 เนี่ยท่านให้เขา1,000 2,000 เนี่ยท่านจะเป็นอะไรไหมในชีวิตเนี้ยไส้ติ่งสั้นจะอักเสบไหม ถามคำเดียว แล้ววันนี้ ผมนี่ตั้งข้อรังเกียจมากเลยนะครับถามกันจริงๆห้ามมั่วสุมห้ามออกนอกบ้านห้ามไปปาร์ตี้อยู่ในบ้านห้ามอยู่หลายๆคนห้ามพาเพื่อนมาบ้านและปาร์ตี้กันเสียงดังเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับฝ่ายปกครองจับ ผมถามคำเดียวถามคำเดียวนะจริงๆเลย ท่านออกกฎหมายได้ไหมระบุไปในพรบฉุกเฉินเลยบอกว่าบริษัทเหล้ายาปลาปิ้งทั้งหลายห้ามขายดูสิครับว่าคนมันจะไปนั่งมั่วสุมกันด้วยน้ำหวานน้ำอัดลมเป็นเบาหวานตายกันได้ยังไง กล้าไหม
กินข้าวครับผมข้าวแกงส้ม
ไอเบียร์สารพัดสัตว์ห้ามขายเอาไหม นะเหล้าสารพัดแม่ห้ามขายเอาไหมไม่กล้าหรอกครับมันจุกปากพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
น้ำร้อนกับโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ราคาพิเศษเพียง623 บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆได้ปุ๋ยไปถึง3ชนิด ครบจบทั้งบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงดินป้องกันเชื้อโรคเชื้อราใช้ได้มากสุดถึง10 ไร่
ช่วงนี้ก็ทำเพลงอยู่นะครับ ผมก็แต่งเพลงอยู่ แต่ว่า
1 ชุดประกอบด้วยสูตร7 50 ซีซี 1ขวดสูตร 3 100 ซีซี1 ขวด
มันเหมือนไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจอะไรสักอย่าง
และแคท50 8
ก็เลยเงียบๆไป
ซองจะส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้าน ซื้อ1แถม1เพียง623 บาทเท่านั้นค่ะ
ช่วงนี้ก็ปล่อยเพลงแรกนะครับ บ่อยากได้คืน
ซองประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ
ถามเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่า
ดื่ม ไหนใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่
สำเนียงผมไม่เหมือนคนอีสาน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแม่วัน
แซ่
บ้านสวนพอเพียง
นะคะ
อยู่ที่ไหนเนาะ
กันมากนิยมกันใช้นิยมดื่มกันด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
น้ำพอประมาณนะคะ อย่าเยอะมากนะคะ
อยู่แถวใดเนาะภาษาอีสานอยู่แถวใดเนาะ
ไม่อร่อย
อากาศอยู่บ้านเป็นยังไงครับ
ค่ะแค่นี้นะคะอุ้ยหอมมากหอมมากนะคะ สามารถดื่มได้ทุกวันนะคะ เช้า
ทานข้าวด้วยกันครับแม่วันทานข้าวด้วยกัน
เย็น
โอ้อยู่บ้านก็จะมีผักเยอะเนาะ
ใจสะใจ
บ้านสวน
ก่อนนอนอีกสักถ้วยก็ได้ค่ะ
พอเพียง
คนให้เข้ากันนะคะ นอกจากสรรพคุณแล้ว
อยู่บ้านผมก็มีนะครับบ้านสวน
ยังหอมอีกด้วยค่ะ
มีอีกที่หนึ่งอยู่
วิธีดื่มง่ายๆค่ะเอาช้อนเข้าปากแล้วก็ดื่ม
มีแต่ไก่ <laughs> คุณพ่อเขาเลี้ยงแต่ไก่เลี้ยงไก่ตี
ตลกนะคะจบๆอย่าเครียดสิคะช่วงนี้อะไรเรื่อยๆเครียดไปหมดเราอย่ามาเครียดกับชีวิตเลยค่ะมาดื่มกาแฟ Coffee Eye กันดีกว่านะคะหวานน้อยๆ
คุณแม่ทานข้าวยังครับคุณแม่วันทานข้าวยังเนาะ หรือทานตอนทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่ม ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว โอ้นอร์เวย์ยินดีนะครับนอร์เวย์ อันนี้กำลังเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ประมาณเหมือนหน้าร้อนบ้านเราไหมครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิดอกไม้ผลิ ไม้ผลิหน้าหนาวหรือเปล่า อร่อยครับแม่นี่เดี๋ยวว่างจะแวะไปชม ทำคลิปดีๆมานะครับ ทานด้วยกันครับแกงส้ม นอร์เวย์นี่ใช่ดินแดนที่ พระอาทิตย์ไม่ตกใช่ไหมครับ หรือเปล่าผมจำไม่แน่ใจจำไม่ได้ที่พระอาทิตย์ขึ้นตอนคืนน่ะ มันจริงหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องอาศัยรูอยู่แล้วแต่รูจะ รูลึกแค่ไหนแต่ว่างูที่จะอยู่มันต้องอยู่รูลึกๆมันจะซ่อนตัวได้มิดชิดแบบว่าอยู่นานๆนะรูลึกตัวเล็กตัวเล็กก็อยู่
เออรูนี่สักพักทำนาเป็นรูใหญ่ๆนะครับอันนี้รูอะไรครับ รูไงก็เป็นรู
ก็รูก็จะอยู่ในจุดตัวเอง ว่าข้างในก็คือ ลึกใหญ่ เพื่อที่ งูจะซุก ซ่อนสามารถซ่อนตัวเองได้ อันนี้มัน รูเล็กๆอย่างนี้ มาซ่อนตัวเองได้
อ๋อหน้าร้อนจะไม่มืดอ๋อโอเคครับ หน้าร้อนจะไม่มืดเนาะ โอ้ อย่างนี้อยู่กันยังไงครับ สอบถามเพื่อเป็นความรู้เลย แล้วอย่างนี้อยู่กันยังไงถ้าพระอาทิตย์มันไม่ยอมลงกันนะ หรือว่าปิดบ้านปิดประตูปิด <coughs> ผ้าม่านนอนครับ แล้วเวลา พวกไอ้เวลานาฬิกาอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไหมครับหรือก็จะนับตามเวลาโลกปกติ
มันไม่ได้แค่เรา ราวกับว่าครอบครัวจะไม่กลับมามีความสุขได้อีกแล้ว
ทานไปทานมาเริ่มอิ่ม
มันต้องมีทางออกเสมอ จากผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่ควบคู่กับการร่วมสร้างสังคมที่ดี สู่บทบาทใหม่ในฐานะทีมกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยประสบการณ์และเครือข่ายกิจกรรมทางด้านสังคม
สวัสดีสองท่านที่เข้ามานะครับผมไม่เห็นนะครับว่าเป็นใคร
สอดรับกับความงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และสร้าง
อันนี้ผมสนทนากับแม่วันนะครับ
และคติรุ่นใหม่
แม่วันทำอะไรกินเนาะ
ที่สร้างสรรค์สังคม
ได้อะไรกินครับ
ยินดีประชาชน
เย็นนี้กินอะไรครับอยู่นู้นกินอาหารไทยไหมครับหรือว่า กินอาหารตามบ้านเขา สวัสดีครับคุณอะไรคุณสบายสไตล์ เกอร์ลี่ออน ใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจคุณชื่ออะไรครับผม ยินดีต้อนรับครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับ อ๋อคุณออนเนาะคุณออนโอเค ออนอยู่ไหนครับ คุณออนอยู่แถวไหนของโลกครับ โอ้กทมกทม อยู่เขตไหนครับพี่ อ๋อผมอยู่ร้อยเอ็ดครับ อยู่ร้อยเอ็ดมาหลายปีแล้ว รอนอยู่กรุงเทพพื้นเพเป็นคนกรุงเทพไหมครับหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน
แล้วเราจะสามารถ มองให้ได้
อ๋อสายไหมสายไหมนี่แถวแถว รังสิตหรือเปล่า พี่น้องผมก็อยู่รังสิตครับ โอ้คุณแม่วันไหนครับกำลังผัดพริกข่าไก่โอ้โหพริกข่าไก่แต่แซ่บ อ๋อเพิ่งเที่ยงกว่านะครับ <laughs> ผมลืมไปครับขอโทษทีนะแม่วัน ผมนึกว่ามัน วันในจริงมันน่าจะกำหนดเวลาเท่ากันเนาะไม่น่าแบบว่าเอ้ยตรงนู้นกลางคืนตอนนี้กลางวันเลย อืม เป็นไงครับช่วงนี้โควิด ที่นอร์เวย์มีอาหารไทยขายอยู่เหรอครับมีพวกผักอะไรหรือว่าแม่วันปลูกเอง อืมขาพี่บาผมไม่รู้จัก <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับไม่รู้จักจริงๆ ทานข้าวกันหรือยังเนาะ ได้อะไรกินเนาะคุณออน ช่วงนี้ไม่ทำงานปกติไหมครับหรือว่าพักเหมือนกันกับเขา love แล้วจ้าคืออะไรครับ love แล้วจ้า ออน love คนแรกเลย คือยังไงงง
การเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เราก็เปลี่ยนก็ได้
คุณแม่ออนปลูกอะไรเนาะเนี่ย แต่ว่าต้องปลูกสวน
ที่จะย้าย
ผักสวนอะไรแน่นอนใช่ไหมครับ